สวัสดีครับผม พี เอ็ม ซี ปู่จ๋านลองไมค์ครับวันนี้นะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมันไม่ใช่เป็นรายการหรอกมันเป็นคลิปฮะมา ปูยี่ปูยำกันกับ บรรยากาศบ้านๆนะครับวันนี้ฝนตกนะครับตอนเย็นแบบนี้ฝนตกบรรยากาศหน้าฝนก็ไม่มีอะไรทำกันครับนอกจากการตั้งวงนะฮะการตั้งวงรำวงนะดูข้างในมันมากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำสองเมนูนะครับเป็นเมนูเนื้อจิ้นเสียบนะครับจิ้นเสียบคือเนื้อเนื้อย่างนะครับของภาคเหนือนะครับเมื่อก่อนเขาจะเอาเนื้อมาเสียบเสียบเสียบแล้วก็ปิ้งนะครับกินเป็นกับแก้มนะครับแล้วก็อีกเมนูคือไส้อ่อนย่างนะครับเดี๋ยวเราเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราพากันไปดูครับว่ามีวันนี้มี ชมรมบ่าวบ้านของเรามาครบครับมีทั้งพี่บอลนะฮะมีทั้งจแลนะครับมีทั้งพี่โยครับมาหมดครับแต่ว่าแน่นอนครับพี่ไม่มียาบ้าแน่นอนนะฮะไม่มียาม้าครับมีแต่ นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอครับผมไป
แต่ว่าเมียลุงโยเกลียดครับไม่ได้
อันนี้จี้นี่กินได้ครับถ้าจิ้นงัวเมืองจะเหนียวหน่อย เคี้ยวบ่ลูกแล้ว เคี้ยวกูบ่สู้แล้ว ต้องใจออสเตรเลียแล้วครับพี่คัญญาฮะที่นี่
แกงใส่ปากกาเนาะ
ว่าไปเลย โอ้
แกงใส่ปากกาไหน
เสียหมดแล้วก็ ใส่เกลือนะครับเข้าไปประมาณหนึ่ง ใส่มากก็ได้เพราะว่าห้อมเจียวหน้ามัน เกลือเนี่ยนะครับ จะเป็นเกลือดับงัวครับเพราะว่าดับอย่างดับขาวเออ
ถามปัวสู้ยัง
หน้าหน้าซุกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหจะแล
เออ
หน้าซุกอย่าง
คือคนอื่นนะครับ บัน่าเชื่อนะครับว่าจะแลเนี่ยมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งสามารถอมทานไฟร้อนๆเนี่ยนะครับ
เออ
ผมผมว่าผมจะแม่งสิ่งว่าตานะครับ
ไม่ใช่
อ๋ออย่างอย่าง
ไม่ใช่ เออทำได้แต่เนี่ยจะแลเยี่ยได้แต่เนี่ย ถ้าคุณบัดเจือนะครับจะแลอ่ะ
มาเนี่ยยำเต็มอยู่
เออมา
บัดเจีบ้านนี้
ปุ่นปุ่น
จะแลเนี่ย
หนังอู้ยืนอู้นี่ดีๆเออมันจะ
เป็นลูก เป็นเป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์ไอโยมครับ
เออ
ถ้าจะแลทำมาได้เนี่ยไอโย
กูทำได้ เออมันมันทำจะวะ
มาให้แลกกัน
มันนักนี่
ให้แลกกันระวังระวัง
แล้วประเดี๋ยวนี้เขาจะไปมักจีนนะครับ เขาจะไปมักปุ้นได้ก่อนขวัญ
ได้ครับ
ให้มันแจ้งหน่อย เนาะอันนี้เขาต้มลาไว้สักปีปลาย เขาเปิดไปอีปุ๊บ เขาเอานี่มาตำกัน เสร็จแล้วเขาล่างกัน
เออแล้วจะตำเพื่อ
ตำเพื่อว่ามัน
มันจะบัดล่างเนี่ยมันตำเขียงให้มันเปื้อน
คือ เออเออเออมันมันเปื้อนก่อนกันมันจะได้ล้ำอ่ะ
อันนี้อันนี้คือส่วนไหนของมันเอาหลักการเพื่อแฟนคลับจะได้หู้
มันเป็น มันเป็นเนื้อพี่คันยาครับมันมีตัวหนึ่งมีน้อยเดียวนะพี่คันยาคือส่วนที่อยู่ใน
ตัดใดตัดใดของมัน
ง่ามเปี้ยครับ นี่เป็นผมกับหัวมันลูกส่วนไหนมานะ แต่ว่าผมหัวมันล้ำมาเอา เออฝนตกเบยเหมาะ
ฝนเทลงมาเทลงมา
เทลงมาเทลงมาฮีดาตูโฮดาตูโฮนาตูโฮระเฮ้ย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 
เทโรโกเปียกับเปีย โอดัน
หมาปุ๊หนีหมดไปแล้ว หมาปุ๊วิ่งหนีเขาอะ
อยู่นี่
นี่ครับ อันนี้เขาจะเอา อันเนี้ยใครมีปัญญากินได้นะครับ ก็ได้นะครับ
แต่แรกกินได้ครับ
แต่นี่แต่นี่แต่นี่นะครับมันก็ไม่ใช่นิวนะถ้าถ้าปิ้งนะ
ต้ม
นี่นะครับ
ขออนุญาต
เรียบร้อยแล้วกิน ลำดับต่อไปนี่ สีผสมอาหารใส่เถอะ เขาจะใส่ครับ อันนี้น้ำมัน
โอ้
น้ำมันก๊าซกัน
โอ้แต่รู้นี่
น้ำมันก๊าซใส่เข้าไป
ยืนเฉยๆ
น้ำมันงา เออพอจะน้ำมันก๊าซใส่
เนี่ย
พริกไทยครับ
ผู้จัดอินทา
ซอสครับ โอ้โห พ่อขวัญ
โอ้โห
โอ้
มาแล้วถ้าบอกว่าเอา
ตายแล้วมันเป็นหูไงอะ
เปิดหูหน่อยเดียว
ตายแล้วเว้ย
มาแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ใส่อย่างอื่นแล้วเด้อ
โอ้มาแล้วเนอะ มาจะแล้วเนอะ
หูมันใหญ่ เดี๋ยวเด้อ
มาจะแล้วคนเดียวอะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้หมอ
อันนี้สีผสมอาหารสีส้มแดงอันนี้ได้ มีมีสูตรสูตรบ้านนอก คือ
ดูดิ
สูตรบ้านเขาคือเอาสีเอาสีส้มผสมเข้าไป มันจะได้มีความส้ม
โอ้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
สีสันครับท่านผู้ชม
โอ้มันอย่างงามเลยเนาะ
มัน มันจะสดใสขึ้นมาเลยครับ
เมื่อกี้สีมูลส้มปุ้งแล้วเดี๋ยวนี้สีเออ
ครับ สีจะออกสีส้มต้องส้มนะบางคนไปเอาสีแดงมาผสมเนี่ยจีนจะกลายเป็นสีชมพู
เพราะ
เพราะมันเป็นแม่สีครับ
อ๋อมันเป็น
สีออกครับ
ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องออกสีส้มเท่านั้น
ไอ้น้องฮานี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกเป็นนักห้องเนี่ยเป็นด็อกเตอร์แล้ว
เขาทำจิ้นเสียบจริงๆจริงเขาปิดจิ้งปิ้งแผ่นก็ได้นะ
หาน้ำหนึ่งถึงสิบห้าสิบเตือละมันจะได้แล้วนี่ ห้าร้อยอ่ะ
ไอ ไอเสียบกินงามเหมือนอย่างเสียบเออเออเสียบเนี่ยครับคณะครับเสียบเสียบงามงามสุดยอด
เออ วันหน้าวันตา วันหน้าวันตา
กับวนาภาษาครับ
มาเสียบให้ผมกินแฮมนะครับ
ครับ
ผมจะแลครับ
เดี๋ยวไอ้
มันจะได้บังคับปัญหาหน้าจะได้มีพี่รู้นะ
หน้าหน้าผักเยอะ
ผู้จ่าเอาตีตัวเหนียวมานี่
หน้าผัก
เออเอามากะเดี๋ยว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 ตรวจกะผมว่า
ผมปเจระแวงมันผมระแวงตัวเก่า
<laughs> ผมว่าโยได้จากคนแรก
นะ
เนอร์บ่ใจนักเลงฮะบ่ใจกุ้ยแต่มันเป็นไล่สไตล์ที่มีมาเมินตั้งแต่ป่ออุ้ยถ้าอู้ถึงเรื่องปาร์ตี้ฮะเขาก็มีงานแห่ควาตาน เอาคนนี้
สะพานไม้
โอ้โห
โอ้ผมแตกอะ
เฮ้ยนี่สุดยอดไอ้นี่เลย
ผมทิ้งอย่างตีผู้จานะ
เดี๋ยว บ่ใจจนมัดบ่ได้
โอ้
บอ
เดี๋ยวเอานี่บ่ไอ้
ในในนะใน
ไอ้ผมสมัยใจนะ
เขาเอานี่บ่
ใน
ถ้าผมปวดอย่างรอให้
เขาเขา เขาเอามานั่งกินเอามานั่งกินกับนี่บ่
ใน ใน โรงเรียนนั่นน่ะสุดยอด
มันมันจะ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 เปิ้งมากนะ
สุดยอด สุดยอดในโรงเรียนนะ
เวิร์คคลาส
แต่ว่านี่นี่อันนี้มันต้องจิ้มอย่างไรนะเพราะมันมีน้ำจิ้ม
นี่
นะ
อืม
มันมี
มีสามรถอยู่ไหน
อ่าโอ้สามารถให้ทางฟันไว้เจ้าครับ
มีกะ
บ้านเขานะมีสามรสแต่บ้านเขานะมีสามฤดูนะจ๊ะ
เอ้ย
หน่อยเนี่ย กินยาด้วยครับ
อืมมันจะกรีดยางได้หู
ซับมึงงอเสียงลอกเสียงร้อนนี่มึงงอ
ได้หู
แม่นาย
พ่อผมอ่ะหูหูบดีข้างหนึ่งไปกรีดแบบเคยเจอผีเลยเพราะพ่อผมได้ยิน
หัวอันตราย
ขนาดขนาดเอ็กซ์อะ
แต่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อยังไม่ได้ยินเลย
แต่แต่แต่ตัวอู้เรื่องเสียงนี่คือตีไอ้กินยังเนี่ยตีไอ้จะเล่าตรงนี้คือเป็นเสียงนะ
มุกมุกนี่อ่ะปู มุก ปู
ตอนนี้เขาอยู่อยู่
ไอ้กลัวก็
ปู
บนบนยอดดอยมันเป็นเสียง
ไอ้ ก็ไล่สอน
ปู
มันเป็นเสียงที่แบบว่าดังในหูเขาแบบว่าเหมือนสี่ห้าภาษา
แม่นแม่น
เดี๋ยว
ในคนเมืองคนกะเหรี่ยงอา
ระแวงระแวงไอ้
เดี๋ยว
คามันอยู่รวมกัน
เออ
สุมาเถอะ
แต่
ที่ไอ้ไอ้สูบก็ไอ้ไปกินู
มันได้ส บ
ไปสูบป่าอ่ะ
เออ
อ๋อสุปา
สูบป่ามาแรงแล้วไปกินยางมาคืน
หาเดี๋ยวเบ้ย
ได้หันผีเลย
เออ
มันแบบ
หันที
ระแวงระแวงระแวง
เนี่ยจะอู้คือพยายามมาหานี่หลอนหานี่
แต่นะ
รอคนเดียววะ
เออ
มาเลยเว้ย
สวัสดีผม
คือตอนที่ได้ยินนั้นมันจะเป็นเสียงดังๆเลยแต่เวลาเขาจะเดินเข้าไปหาเสียงที่เขาดังๆน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหลูกพี่
เดี๋ยว
มันฮอดกัน
ลูกพี่ฮะนะมา
เดี๋ยว
ไอ้อย่างน่ะ
นักเก็บคนที่มือยก
โอ้โหนี่เริ่มสุกแล้วนะครับนี่เริ่มสุกแล้วนะครับนี่ไอ้เริ่มสุกแล้วนะ
ไอ้จะพูดอีกเหรอ
ครับ
เขาจะให้มัน
สุก
งาน
กรอบหน่อย
แต่ลงละลายจางแล้วผมเก่งอยู่
แต่ว่าไอ้ปั๊บไอ้ไอ้เคปั๊บอยู่
ครับ ป้าครับ
ไปยังไงไอ้หล่อประสบการณ์เรื่องผีผมฟัง
ผมป้าผีนะ ป้าเป็นตัวเป็นคนมัน
โอ้นั่นมันใจเงี้ย
โอ้ยแกโอ้ยเออ ปากดี
โอเล่
มันที่ไหนไง
หาส่งหาส่งหาส่งเอาเอา
เออ
อ่า
เอาหน่อยหน่อยตีเวลาที่
เมินแล้วปูเมินแล้วเมินขนาด
ผมมาเจ็บนะ
ไอ้มีสาวมาก่อนแต่ก่อน
แล้ว บ่มีครับบ่มีผม
มันเต้ทาง
เออที่หากับบักินเนาะ
ไว้
ผมเป็นฟ้อนอยู่
ฮะ
เราเป็นฟ้อนนี่เนาะฟ้อนเซิง
เพื่อ
เป็นฟ้อนฟ้อนเป็นฟ้อน
ที่กินน้ำเย็น ใส่กับน้อยไง
อ๋อฟ้อนฟ้อน
ฟ้อนเออฟ้อนอะไรฟ้อนอะไรฟ้อน
เออฟ้อนหน้าติดเป็น
ฟ้อนตาตรง
ไม่ใช่เป็นฟ้อนนั่งแล้วก็เขาเวลาเขามา
แต่เมื่อคืนตี
เออมีห้องว่างไหมครับเอ็นหนอมึงรอ
พอไอ้วันนั้นคืนนั้นมีคนเป็นเสียชีวิตเพราะว่าเป็นเป็น
เฮ้ยตายในโรงแรมเลย
ฮะผมผมเป็นคนสันกำแพง
เออเต้เป็นคนแต่ละแปลงนะ
เป็นคนแม่ยาว
ผมเป็นคนสันกำแพง
เนี่ยมันอยู่นี่ไง
แม่ผมคนสันกำแพง
อ๋อ
โอ้ถ้าซื้อเชื่อเนี่ย
สันกำแพงเมืองฝาง
ฮะว่าเหม็นกะ
อี
เออ ชลบุรีอะสันกำแพงชลบุรี
เออกูจ่านี่ปวดลวกละ
เออ ผม ผมใจแสดงผมเป็นคนสันกำแพงกับปอเนาะ
ผมมาเสื้อแดงเสื้อเหลืองอย่างบอกทิ้งนี่มันซ่อนนะไป
ผมใจคนแสดงผมคนสันกำแพงกับปอ
มันไม่เกี่ยวกับเสื้ออยู่อย่างกับจังอย่างไปอู้เสื้อสี
ปอ ปอเป็นคนไม่สวยปอเป็น
ฟ้า
โอ้คนแม่
คนไม่ส้ม
สีเขียว
สวย
ปอเป็นคนไม่ส้ม
เออ
แม่เหรอแม่เหรอ
พ่อเสื้อส้ม
แม่ แม่จะไม่กะสันแปงกะ
นี่เขามีความสุขอ่ะพี่หันให้เขามีความสุขแบบเนี้ย
เออ ผม ผมใจอันนี้ผมจะนี่แต่ผมคนสันแปงกับปอเนาะ
สุกแล้วนะครับ
แล้ว
สุกแล้วครับ
ผมใจสติ
คิงเป็นคนสั่นกำแพงคิงยังบอกอู้เจียงใหม่วะ
เอออู้ได้อยู่
จาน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 
โอ้ยเชียงใหม่เวลาเขาด่ามันด่าจ้านไอ้
เฮ้ย รถเครื่องผมอยู่ฮั่นอยู่จะไม่เอาจะไม่กินให้ต่างฟ้าฮะ
ด่าจ้า หัวจะได้ ได้
เอออันนี้นะเพราะเราคือคือ
กรรม
กินมันก่อนเนาะ
คิดมาสนใจพระเอกอ่ะ
ได้หยังพ่อ
อืม
เขาเป็นตัวแสดงประกอบ
เออพ่อผมพ่อผมคนไม่สวยก็ถึงผมไม่สวยแต่ผมยังไม่
เออแม่เป็นคนยัง
เจียวยังไม่กินขี้ใครต่างหาหันขี้ม้าว่าขี้เมียง
โอ้ที่ไม่ว่ามากอะบ้าฮะ
อ๋อ
เออหัน
หาเลิกแล้วนะ
หัน หันไปเกี้ยงว่าบ่โอหันเจ้าตัวว่าจะกินไต่ดิ้มดิ้มไต่แล้วไต่แล้ว
โอ้ ไล่กาดเลย
เดี๋ยว ไอ้บอล
เทพมันจะอยู่ต่ำมูเนี่ย
เออไอ้บอลวะ
เทพมันรอจุติแล้ว
ก็ผม
บ้าน
ผมเป็นคนเชียงใหม่ผมว่า
ตรงองตรงอ่ะ
เออคนเชียงใหม่
ย่านบ้านขวัญนี่คือแบบ
ไต่ดิ้มดิ้มไต่แล้วไต่แล้วกะ
บันเทิงอ่ะ
คนเชียงใหม่นั่นแหละกี้ว่ะ
ไต่ดิ้มดิ้มไต่แล้วไต่แล้วกะ
ใส่ขิงเขา
สามแว่นสามแว่นสอง
บอยเขาโม่ไว้กัน
สองล้อแว่นนี่อ่ะ
ขิงเขานี่มันเทพมาจากไหนนี่ใจซุปเปอร์สตาร์มันปิ้งจิ้นให้กินนี่
ได้เลยเราเลย
แล้วฝรั่งฝรั่งตะวันได้เข้าสว่างซื้อฝรั่งหลงคูเมืองกันเนี่ย
เราเลย
อยู่กับบอลเป็นเพื่อน
บ่าวบ้านเมาสาวน้อยมันกระตึงมี
เดี๋ยวผู้จานผู้จานนี่เนี่ยเออผู้จาน
เปิดเปิดเปิด เปิดไทยเปิดไทย เปิดไทย
ผมอยากไปผู้จานอาจารย์ชัยยศเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้อาจารย์ชยศเหรอ เฮ้ยอาจารย์ชยศไหนลองถามอาจารย์ชยศ
ผู้จาน
ใครวะ
ผู้จานจะ
อาจารย์ชยศเหรอ ผมยาวหน่อย
ผมสั้น
ลาบเลย ผู้หูจักโอ้เด็กรถ
ผมสั้น
จะ
เด็กเด็กเด็กรถเด็ก
ไอ้พวก
อ๋ออาจารย์ชยศที่ขับรถยนต์นะ
รถเคียงรถเคียง
อ้าว
รถยนต์
หน้า
รถเด็ก
หน้าบ้านก็ต่างพบ
บักเขียเจ๊
มีก็
มามีเออ
น่าจะเป็นก็ไม่อย่างครับ
เลี้ยงไก่ก็
เป็ด
เลี้ยวตามั้ง มาใจกล้าพูด
บ้านมีแมวสองตัว
หมู
ไม่ใช่ฮะ
มีตัวเดียว
คนละคนละคนละปูคนละคนละ
บอลปอย่าง
ปอเปลี่ยนคนละเรื่องครับเดี๋ยวขอคำขอไม่คำขอมา
เอากิน อืม ยังนุ่มมันนุ่มเนาะนุ่ม
หนุ่ม
เขานึ่งมีอ่ะ น้ำพริกหนุ่มมีอ่ะครับ
อืม
ฮะเหมาอย่างสักอย่างเนี่ยออสเตรเลียก็จังฮะอย่างน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกแห้งอย่างเดียว
ฮานี่เบ้ย
ครับไอ้บอลสุดยอดเนาะ
สมาภัยครับ
เฮ้ยไปเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ก็เมาไง
น้องอ้อยเหมือนน้องอ้อยน้องอ้อยมันน้องอ้อยเดี๋ยวนี้ฮะน้องอ้อยใจ
สุไม้มันลำเหลือป่ะ
ไอ้เมาอะมาไอ้เมา
มึง นึกว่าก่อน
ไปจีหน้าแกมันจะ
เออมันเจ็ดมือทิ้ง
เนี่ย อืม
มันไปให้
ไปเนี่ยอันนี้ไอ้ให้เต้นะ
ให้ปอม เจ็ดเตียวเจ็ดเตียว
ไอ้ให้เต้นะ
โอ้ให้อย่างอ่ะ
ไอ้เมา
สมัยที่แรกโทรอ่ะเตียวนี่สมัยที่แรกโทรอ่ะ
ไอ้เมาดีใจที่ว่า
เออเออ
อืมเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่ใหญ่น้องน้องอ้อยน้องอ้อยน้องฮักวัว
แต่พอ อันน่ะรู้ใจที่ว่าเขามีศิลปินอยู่เนี่ยแต่
มือใจ
อย่าน้องอ้อยมาเหมาะ
มันใจทามมาได้ขอสักแก้วได้ยศ
ถามเลย
กินแล้วอดได้ไหม
อ้อยน้องอ้อย
เออตะกี้ว่าเจ็บท้อง
ปู น้องอ้อย
อดได้แหละมึงหันมันก็มันใจมันดีอ่ะ
ปูน้องอ้อยเปิ่นก็อยู่กับผัวมา
ครับ
โอ้ย
แล้ว อ้อยอยู่กับผัวมาแล้วผัวเปิ่นเปิ่นไอ้
อืม
น้องอ้อยเปิ่นเปิ่นอ้อยคือเออเปิ่นอ้อยวะผัวน้อยเปิ่นไอ้
ปอต้นนี้อะไรอย่างนี้
นั่งนี่
แต่วันนี้มีอย่าง
ไทยบัตรแล้ว
ปอไอ้โคตรแม่วะงอนวะโอ้
เป็ดติด
ปองอนแม่
ไอ้ผมจะไหว
โอ้ปอไอ้แม่โคตรปอโคตรไอ้แม่สบาย
ผู้จานครับ เปิ้นไทยบัตรแล้วเนี่ยจะปิ๊กบอกให้เกียรตินั่ง
ได้ได้ เฮ้ยไปยังไปยังเดี๋ยวพ่อลูกพ่อเมียกันไปยัง
เห็นแกหน้าไอ้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเมียมาด่า
ถึงจะได้หมอนายเท่า
แล้ว
แม่นอนนอน
แหมมึงไปบ่ายไอโยหน้าเท่าไปได้นะ
ลูกพี่ตัวนะ
เสียหมดนะ ไอโยเอาไหนมาหน้าเท่า
ฮ่าฮ่ามา
เออสูงมากทุกวันว่ะ
เออ ไอโยมเนี่ยเท่า
ละห้าม
รู้ป่ะแม่ไอ้แก้ว
ห้าม
ไอ้ผมไปนะ
นี่กับแมงกินมันจะครบ
ไหวแล้ว
มาแล้ว
มาเด้อ
ปากเด็ดเดี๋ยวนั่นนะ
ไปแรกไปเล่น
ฮะ
เนี่ยปากเด็ดเดี๋ยวนั่นนี่
เลย
สุมาเด้อสุมาเด้อ
แห้งแล้ว
พอได้นิดนึงมากปะกะ
โอ้ไปขำมันนั่นเดี๋ยว
ไอ้ไอ้
ไอโอ
ครับ
มามามา
ขวัญเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจของเดี๋ยวโอ้ให้เขาเมาไหม
โอ้ เด็ด
ปูไปไหนอ่ะ
น้ำท่วมไว้เหรอคืน
ปูไปไหน
ปลาเสด็จลูกไหนมานี่
มันน่ะ
ปูไปไหน
มันเคย
ไอโอสุมาเด้อสุมาเด้อ
ผู้จัน
วานเกยตื้นอ่ะ
ไอ้ ปูไอ้ไอ้
มีวานตัวหนึ่งเกยตื้นน้ำตายเอาเอาเอาแปด
เอ้ยควันควัน จับ
ปูไปไหน
เสด็จเกยตื้นบ่
ตัว
ปลาเสด็จตัวนี้น้ำละมัน
สมาภัยนะครับ
เออไอโอ
ครับโอ้
ครับ
อินอิน
กันไก่เท่ากันไก่มาเนี่ย
สมาภัยครับ
อินยับอินยับ
โอ้
สมาภัยครับ
เออสุดยอดเลย
หยอดได้เฮ้ย
เขานี่เนรมิตได้หมดว่ะ
ทีมงานดิ
เออ
สมาภัยครับผมเมา ออกได้ดี
ป่าเสด็จขอขำ
เออ
น้องแขนคอ
ป่าเสด็จแขนคอตาย
มันป้าน้ำอย่าง
ป่าสะเด็ดแข่งเขาตาย ทำได้ยังไงเนาะ
ปู่จันนะครับไป
โอ้ยยา
ถ่ายคลิปดึกดึกคืนนี้มันโต้ยหาบ
โชว์ไปเลยไอ้โชว์ไปเลย
เดี๋ยวไปเมียโชว์ปู่จันนะครับ
เอาเลยครับไปโย
มันยังไงอะฮะนักมวยเก่าหรอมันไอ้ยามันอยู่บนเนี้ยกินบน ทำคอนเทนต์ทำงานเนี่ย
ยกยกหนึ่งเอาไอโยดีกูจานออก
มาใจ
ได้ไหม ไอ้เมาเว้ยเป่าแรง
เออเมาเหล้าเป็นตีนออนมือออนหน่อยจริงเนาะ
ก่อนของเข้าไหม
เออไปฟังไปได้กัน
ไปแล้ววะ
ไปไอ้ไอ้ประตู
มาใจใจ
ต้มหัวผมก็ได้
มาใจไปหาแฟนไปหาเมียกัน
เออมันเนี่ยมันเป็นพายนะ
ไปยืดพลูกันไป
เออ
ใส่กับพ่อฟังสองตา
เออส่งตังส่งตัง
สองตัง
ส่งตังส่งตังแก้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ ขออะไรขอแล้ว
โอ้ยเองอ่ะเดี๋ยวให้ออกลำ
ถ้าถ้าไอ้เปิ่นกินผมก็กินเนาะ
น้องผม
โอ้สบายมากอะ
ผู้ใหญ่ครับน้องผมนี่เวลากินเหล้าถ้าเอาทองขึ้นมีมันอยากขอสองนิ้วครับ
โอ้
มันใจสองนิ้วนี่ไหน
ตัวนี้เนี่ยโอ้โห ตำเกิงแก้วอี
เออสองนิ้วนี่กันมาต้องเกลียดกัน
ทุกคนเลย
ออกน็อกหน่อย ออกน็อก
จะแล้ว
คนละไอโย
น้ำน้ำ
เกลียวเด้อ
กินไปด้วย
ป๊าดจะแล้ว
ร่างกายคนเขานี่ต้องกินน้ำวันละหกถึงแปดแก้วถ้าว่าในทางการนี่นะ
นี่มันนักตั้มเหรอ
แต่เอ๊ะอันนั้นมาแก้วเพ่
นะคนเขา
อันนี้สิบบาท
ฮะเนาะมันผิวงามผิวขาวนี่ยอดมันกินน้ำโฆษณาหน้ามันต้องเข้าแล้วเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย
มันเจ็บซอกกระป๋องแล้วขวัญเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูป
มันห้อนอย่าเซ็กมันไปเป็นหยัง
อาหารพื้นบ้าน
เดี๋ยวมันจะมาปืนเลย
โอ้ยมันต้อง
มันเป็นคนมาแล้วนะ
ไหน ลุงนี่โอ้มาเนาะ แต่ว่าเขาจะเอาเอ็นเนี่ยย่างเพิ่มเขาจิ้มมั้งบ่ เอ็นเนี่ย โอ้ได้ปะอุ้ย เอานะ
หาสวัสดิ์สกิงของห้อง
ตัว
หามาแห่ห้อนก่ออีก
มันมีคาถา
หน้าหน้าใส่หน้าแข่ง
ตัวอาจารย์แล้วห้องมันก็กูจะเอาน้ำมันห้อนๆสวัสดิ์ใส่
หน้าใส่หน้าแข่ง
มานี่
มันจะกินได้กับบ่านี่
มานี่
เราสามเราสามคนยืนโกนะ
ความสะอาดทีหนึ่ง
ฮะ
ความสะอาดทีหนึ่ง
โอ้รายการเขาความสะอาดทีนึงอะ จะไปกินสะอาดนักแงมันจะเป็นมันจะมาแข็งแรง
อันนี้ไปยืมพอลูกพอเมียมาละอ่านะครับ
โคแฮม
ไปไปห้าง
เออตักคอแฮม
มัน
โคแฮม
สุมาแล้วมันย่อยจะกินอ่ะ
ไอ้ใส่เนี่ยไม่แห้ง
เจ็ดปุ่นน่ะ
โคแฮม
เออ
โคแฮมมองขนาด โคแฮมเพชรขนาดโคตรเพชรนะ
เราก็เรื่องเรื่องเรื่องเออเล่นกีฬาน้ำสุภาพไม่หยาบยา
เฮ้ย
สนามแข่งขันไม่หวันว่า
เฮ้ย
เราจะชนะโดยงาม
เฮ้ยเฮ้ย
งามเราให้เด่น
เดินไป
เฮ้ยเฮ้ย
สามสี่
เฮ้ยเฮ้ย
สามห้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
เออสุดยอดเลย
เดี๋ยว
ผมเกี่ยวด้วยนี่
ชูมือจะไปปั้นขลำกัน
ผมไม่ได้
น้อง
ครับ
มันมาอ้างว่ามันเรียนจบรุ่นเดียวก็แอสอนอส
ผม
ส่วนรถสอบคืออย่างเนี้ย
สอนสอนสามัคคี
สำนักสงฆ์วัดถ้ำกระบอกอ่ะตัดยา
ไม่ได้เป็นเรื่องยานะ
สอนสงวัด
เออร้อย
สอนสงวัด
เข้าใจเหรอ
เขาเขาแต่พิษอายุ สูบยาบ้า
ไอ้เขาขึ้นอันหับเป่า
มึงเขาห้ามว่าลูกพี่ฮะนะ
เออ หลายครั้งนะ
ไอ้
หลาย
ไอ้สูแต่
ทิ้งอะหลายครั้งแล้ว
ไม่ได้
มาได้สู้
มีมี
คนเฮาเปลี่ยนได้ยัง
ลุงโยมานะครับตอนเนี้ยตอนอันอันอันนี้อู
คนเราเปลี่ยนได้
อู้ได้อู้ได้อู้ได้ได้
อูได้
อู้ได้
ตอนเนี้ย ตีลุงโยดำรงชีวิตทุกวันเนี่ยครับลุงโยไปอยู่บนดอยกรีดยางเลี้ยงจ้างเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแม่
ลงลุงโย
ปู่จ๋านเปิ่นปองใจอย่างอู้เปิ่นมาทายเปิ่นมาอู้มาหามาเอว
มันจะม่วนหัวเบาบ้านอ่ะ
แล้วมาเข้าใจว่าฮะมันขายมาก
เออมากไม่ได้ขายแต่สูบบ่ได้
ขาย
ไม่ได้
มาเป็นตัว
สูบบ่
ไม่เสียบเนี่ยเดี๋ยวเนาะ
สูบ
สู้กัน
มาเป็นตัวมีแต่
อันนี้
มาเป็นตัวมีแต่มีจ้าง
ปู่จ๋านน้องบาง
แต่แต่มีจ้างมีจ้าง
มีจ้าง
เออกันกันกัน
ผมนี่ครับทุกวันนี้
จ้าง
อยู่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ยผมทำงานใจสมองครับ
นี่โอ้ใจใจสมองขึ้น
คิดสิคิดอีคิดสั่งเหรอ
เออ
คิดสิคิดสิคิด
แล้วอะไรเขา
แล้ว
เออเนี่ยขวัญอันนี้ดีโคตรดีเลยขวัญอันเนี้ย
คาปูชิโน่
ตัวต้องทายไว้
แล้วอะไรเขา
อันนี้มีอย่างดีตีแล้วขวัญ
แล้วเสี่ยงมีใครถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียไว้ไกลๆเลย
หมา
โอ้ระวังระวังเสียบว่ามัน
ครับโอ้ยมุนแล้ว
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงตามรักขี้เหล้าน่ะคือกินได้หมดเนาะ
ปัจจัยแล้วจะถามว่ากูทำงานอยู่
ปู
อ่ะไอโยทำงานอย่าง
ไอ้ปูสมา
ตัวนี่เก่งไอ้หลายตัวละไอ้งอน
บัจะแกล้งอู้คนไปไหน
ถามว่าอายุทำงานอยู่ครับ
ไอโยทำงานอย่างครับ
โอ้ที่นี่ยังลำกันเลย
มา
กินกินกิน บอกพาย
มันจะขายขาย
ส่ง ส่งไปตามไปรษณีย์ไทยครับ
บะขายบะขาย
หายแล้วชี้หายแล้ว
แย่แย่แย่
อย่างนี้เป็นกรรมการนี่เป็นกรรมการ
แย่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 
ปู
ก็แต่
ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่า
จะไม่แย่กัน
คลิปนี้เนี่ย
หาดิโบย
ถ้าเราปล่อยไหลนะครับ
แย่แล้ว
คืนนี้นะครับ
แย่
อีกห้าชั่วโมงจะจบไม่จบไม่รู้
นะ
หัวใจ
ถ้าอีเนี่ย
ทิ้งมาต้องไปห้ามเปิ้ลทิ้งเอาตัวเอาปิ๊กไปบ้านดูเลย
มือแบบแตกต่าง
หาดิโบย
ยังมีต้องสิบชั่วโมงคลิปเนี่ย
ใจเย็นนะครับ
ห้าเหรอ
อืม
ไอ้เออฮานี่กะมันเงี้ยนี่กะ
เฮ้ยแล้ว
เราเพื่อฟัง
มึงเป็น
เป็นลูกพี่
มึงเป็นกรรมการได้ไม่ได้ตีนักมวยหมดเลย
จะเล่าให้ฟัง จะเล่าฟังไปได้เนี่ย
เราเรา
ฟังจะเล่าให้ผู้จารเล่าผู้จารฟังว่าไปได้พ่อ วันนี้เหตุการณ์ไปได้พ่อ
พี่ฮะผมไปเฮา
สวนอ่ะสวนเลยบ้าง
สวนว่า ว่าสอนสอนมัดไอ้มัดมัดไอ้มัด
แล้วจะมัดจะมวยจะคุยจะเหล็กก็มาเนี่ย
มัดมัดอย่างว่ามัดอ๋อ
มัดหมาเฮ็บ
มัดใส่ธรรมะไอ้
เออเออ
มันแต่สมัคร
ใส่ธรรมะ
เฮ้ย
จอด
สุดท้ายจะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บไอ้อันนั้นมาให้
พอแล้ว
มันเป็นหนังโต๊ะนี้บ่
มาตันไอ้มาตัน
ผู้ชมครับ นี่ถ้าเราปล่อยคลิปไหลเนี่ย มันต้องยาวแน่ๆเลย
บอล
อ่ะโอเคฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
หน้าหน้าโห
เดี๋ยวไทยได้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง พี เอ็ม ซี ปู่จ๋านลองไมค์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้วันนี้ อร่อยมากครับสวัสดี
เอ็ม ซี ปู่จ๋านลอง
อ้าว
หิมจางก่อน
แล้วพักกันครับผมเป็นพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุภาพไว้นะครับ
ที่เราที่เรา
ไปนะครับ